สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำน้อง เก้าสิงหานะครับ ดูหน้าตาก่อน น้องเก้าสิงหานี่เป็นลูกของ พ่อเก้าเจริญนะครับ ควายงามแห่ง จังหวัด อุดรธานี แล้วก็ เกิดกับแม่ออมสินนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งเกิดเมื่อวันที่ 9 นะครับ วันนี้วันที่ 18 ก็ได้ 9 วัน นะครับ สำหรับแม่ออมเนาะแม่ออมนี่ เป็นควายก็ท้อง ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะครับ ก็แม่นี่สูง 140 เซนนะครับ 140 เซนพอดี ตัวใหญ่มาก นะครับ ก็ตัวนี้เลี้ยงลูกดีครับ สวยงาม เอาให้ลูกสวย ทุกคอก แต่ว่า น้องเก้าสิงหานี่เป็นชุดแรกที่แม่ออมเขาได้ผสมพันธุ์กับ
มนเข้าไปหยังวะ
ควายสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ชม น้อง เป็นตัวผู้นะครับ ดูเอกลักษณ์สวยงาม ตอนนี้เพิ่งคลอดได้ 9 วันเองนะครับ ดูท่วงท่าทำนองเดินแบบ สุดยอดครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ถูกใจมากครับ ตัวนี้ น้องสวยมาก เป็นตาสะอ่อนเขาว่า มึงดูครับมึงดู ท่วงท่านะครับ อันนี้เพิ่งจะได้ 9 วันเอง ตัวใหญ่มากครับ
เอาลงไหมลงไหม ลงไหม
ไปแล้วครับ
ลงไปแล้วครั้งแรก
ทีนี้เราจะไป พาน้องมาเล่นน้ำแล้ว ครั้งแรกของการลงน้ำนะครับ ดูสิเขาจะรู้สึกยังไง
ลงไปอีกลงไปอีก
เป็นแบบตื่นกลัวอยู่นะครับ ตื่นกลัวอยู่นิดนึง แต่ก็ลงครับพยายามกำลังพยายาม แม่เขา นอนสบายครับ ควายครับ เอกลักษณ์ของการเลี้ยงควายก็ต้องพาไป นอนน้ำ เพราะจะทำให้เนื้อ ผิวหนังของเขาเนี่ย สวยงามนะครับ ถ้าได้นอนน้ำแต่ถ้าควายไม่ได้นอนน้ำเนี่ย
นอนลงตัว
ผิวหนังก็จะแห้
ค่อยเย็น
งนะครับ ไม่ผิวมัน แล้วก็ เหมือนจะ ไม่ค่อยจะอ้วนด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้นอนน้ำ เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมน้องไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็กำลัง ทำสมาธิอยู่ ว่าจะทำยังไง กำลังหาวิธีการอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไป นี่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตโอ้ยหน้าทิ่มหน้าทิ่ม <laughs> หน้าทิ่มครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังไปเรื่อยๆให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตชีวิตของน้องเก้าสิงหาให้ฟัง ให้ เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมยังไงฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจ น้องเก้าสิงหาด้วยนะครับ อนาคตจะเป็น พ่อพันธุ์ที่ดีหรือเปล่าหรือว่าจะไง ก็ต้อง
เล่นน้ำซะ เย็นสบาย
ให้เพื่อนๆช่วยตัดสินใจครับ นอนแล้วครับนอนแล้วนอนน้ำได้แล้ว <laughs> นอนได้แล้วครับนอนได้แล้ว น้องนอนเป็นแล้ว น้องนอนเป็นแล้วครับ นึกว่าจะไม่กล้านอน ทำไปทำมานอนได้ครับ แสดงว่าน้องก็ชอบเล่นน้ำ เหมือนกัน
ปิวปิว